สวัสดีงานนะคะวันนี้จะมาอ่านหนังสือที่ค่อนข้างจะโอเคนะคะแปลว่าแบบสอนไปด้วยนะคะ เป็นหนังสือนิทานแบบออกจีนนะคะ เรามาอ่านกันเลยนะคะ A Magic Paintbrush พู่กันวิเศษ เรามาอ่านกันซิว่ามันจะสนุกยังไงนะคะ There was once a young man called Lian who lived deep in the forest. การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ ก็มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเลียนนะคะ เขาอยู่ที่ป่า อาศัยอยู่ที่ป่านะคะ Lian loved to draw and paint all the animals around him. เขาชอบวาดรูปมาก วาดรูปสัตว์นะคะ เห็นไหมคะ วาดรูปสัตว์ One night, Lian dreamed that an old man gave him a magic paintbrush. วันหนึ่งนะคะ เขาหลับแล้วเขาก็ฝัน มีผู้ชายชราคนหนึ่งนะคะ มาบอกว่าให้เขาบอกว่าฉันจะให้พู่กันวิเศษของเธอให้เธอนะคะ และเขาบอกด้วยมีข้อแม้นะคะ Remember to use it well and help the poor people, the old man said. มีข้อแม้นะคะว่าต้องใช้ในสำหรับทำสิ่งดีๆ เท่านั้นและช่วยคนที่เขาจนยากจนนะคะ ผู้ชายชายชราคนนั้นก็เตือนเขานะคะว่าให้ใช้แบบนี้นะ In the morning, Lian woke up to find the paintbrush beside him. ตื่นขึ้นมา เห็นไหมคะ ตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมา เขาก็มีพู่กันข้างๆเขานะคะ He couldn't wait to try it. เขาบอกโอ้ฉันอยากลองจังเลย มันจะเหมือนในฝันไหม เขาบอกผู้ชายชราคนนั้นบอกฉันว่า เขาจะบอกว่า paint อันนี้เป็น paint พิเศษ เขาบอก paintbrush นะคะพู่กันวิเศษนะคะ He sat on the step of his house and painted an eagle. <gasps> เขาก็อินทรีค่ะ เขาวาดรูปอินทรี Above him something shady the sun. It was an eagle. แล้วก็มีชีวิตจริง ๆ ด้วย เพราะเขาวาดรูป eagle นะคะ eagle ก็คือนกอินทรีก็เป็นจริง ๆ ด้วยค่ะ Next, Lian painting the fish. แล้วเขาก็วาดรูปปลานะคะ เห็นไหมคะ Painting the fish. He heard a plop and the fish jump out of the pond. เห็นไหมคะ เด็กคนนี้เขามาตบเป็ด เขาก็เลยวาดรูปปลาให้เด็กคนนี้ให้ได้ปลานะคะ Fish นะคะ Water lily, a lotus flower. This really was magic paintbrush. เขาดีใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่านี่เป็นพู่กันวิเศษจริง ๆ นะคะ กระโดดเย่เย่เย่นะคะ กระโดดกระโดดนะคะ Liam thought of all the things he could paint. A bicycle เขาก็วาดรูป bicycle นะคะ bike จักรยานนะคะ แล้วก็ swing เขาก็วาดรูปชิงช้าด้วยนะคะ And the tree house แล้วก็วาดรูปบ้านต้นไม้ด้วยนะคะ Then he remembered what the old man had told him. แล้วเขาก็นึกขึ้นได้นะคะ ผู้ชายคนนั้นบอกฉันว่า In the field beyond the tree, people were out working on the land. เขาเห็นคนทำงานนะคะ อยู่ที่ฟาร์มนะคะ They had to carry water such a long way. เขาต้องไปเอาน้ำไกลมากเลยนะคะ ต้องไปหิ้วไปตักน้ำมาไกลมากเลย Liam sat down and began to paint a river. เขาก็เลยวาดรูปริมธารนะคะ คนพวกนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปแบกน้ำมาจากไกลๆเลยนะคะ เห็นไหม เพราะผู้ชายชราคนนั้นบอกไงเอ่ย He said to use that wisely, to use that for help of poor people. River burst out of the rock and ran through the field. เห็นไหมคะ River come out and go through the field. People happy. Happy นะคะ Everyone happy. People jump and dance in the water. ทุกคนก็กระโดดโลดเต้นมีความสุขนะคะ Poor people มีความสุขนะคะ The land was still hard to farm, so Liam painted animal and tools to help the people. ฟาร์มนะคะก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้ เขาก็เลยวาดรูปม้าแล้วก็วาดรูปวัวนะคะ ที่จะช่วยไถช่วยขุดดินนะคะ ให้ farmer นะคะ ให้เกษตรกรนะคะ farmer A rich man heard about the magic paintbrush. มีผู้ชายที่รวยมากๆนะคะ ได้ยินเกี่ยวกับการพู่กันวิเศษนะคะ He sent his man to find Liam and put him in prison. แล้วเขาจับเลียนไปนะคะ แล้วก็ไปขังไว้ค่ะ Put him in prison ก็คือจับไปขังไว้นะคะ ในกรงนะคะ จองจำค่ะ He stole the paintbrush for him. แล้วก็ขโมยพู่กันวิเศษไปนะคะ The rich man sat down and painted a pile of gold, but nothing happened.
เขาก็วาดรูปทองนะคะ แต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เห็นไหมทำหน้ายุ่งเลยทำหน้าไม่พอใจนะคะ He painted jewelry and ring, but still nothing happened. วาดรูปแหวนวาดรูปทุกอย่างนะคะ ทั้ง diamond ทั้ง ruby ทั้งเพชรพลอยนะคะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมคะ เพราะเขามีจิตใจไม่ดีนะคะ So the rich man sent his man to fetch Lian. เขาก็ส่งลูกน้องนะคะไปตามเลียนมานะคะ "I will set you free if you will paint for me," he said. ฉันจะให้เธอ ฉันจะปล่อยเธอไป ถ้าเธอวาดรูปให้ฉัน Lian took the paintbrush. เขาก็จับพู่กันวิเศษมานะคะ "Paint me a gold mountain so I can dig for gold," the rich man said. วาดรูปภูเขาทองให้ฉันสิ Lian began to paint a deep blue sea. "I say a golden mountain," the rich man roared. "I say a golden mountain." เขาบอกว่าฉันต้องการภูเขาทอง So Lian painted a tall mountain far out to sea. วาดซิใหญ่มากแต่เขาก็วาดรูปทะเลล้อมรอบนะคะ ฉลาดนะคะเจ้าเลียนฉลาดมากเลย Then Lian painted a ship to sail toward the mountain. "Hurry, the rich man say, we must go and dig a gold." เราจะไปเอาทองตรงนั้นนะคะ When the ship began to sail, Lian painted a giant wave. เลียนก็วาดรูป wave นะคะคลื่นลูกใหญ่มาเลยนะคะ Wave tipped the ship and the end. แล้วก็จบนะคะ เจ้า ship ก็หายไปกลืนไปกับ wave เลยนะคะกลืนไปกับคลื่นเลยนะคะ The people cheers and cheer. Lian was free at last. Hooray, hooray, hooray! เจ้าเลียนก็ไม่ได้ถูกจองจำอีกแล้วนะคะ Lian pick up the paintbrush began again นะคะเขาก็ pick up the paintbrush again. "I'm going to paint a party for everyone to enjoy." นะคะวาดรูปปาร์ตี้โอเคนะคะ แล้วมีเกี่ยวกับปลาเดี๋ยวคุณครูจะพาร้องนับ1ถึง10 ด้วยเพลงปลานะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 พร้อมกันหรือยัง 1 2 3 4 5. One I caught a fish alive. Six, seven, eight, nine, 10. Then I let them go again. Why did you let it go? Because he bit my finger so. Which finger did he bite? This little finger on my right. This little finger on my right. ไปก่อนนะคะ หลับฝันดีนะคะ Sweet dream. Bye bye. สวัสดีค่ะ.